สวัสดีค่ะทุกคน ครูโอเองนะ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายคนแอบงงกันอยู่ นั่นก็คือเรื่องเวลาตัดรอบกับเวลารถมารับของนั่นเอง มาดูกันแบบง่ายที่สุดใน สาม โลกไปเลย หนึ่ง. ส่งก่อนตัดรอบ เช่น ก่อนบ่ายสอง ลูกค้ามาส่งของก่อนเวลาตัดรอบที่เราตั้งไว้ สบายใจ หายห่วง ของได้ไปกับรถรอบวันนี้แน่นอน เหมือนเราสั่งกาแฟตอนร้านเปิดใหม่ๆ ยังไงก็ได้กินชัวร์ๆจ้า สอง. ช่วงนาทีทอง หลังตัดรอบแต่รถยังไม่มา อ่า ตรงนี้แหละทีเด็ด สมมุติเราตัดรอบบ่ายสอง แต่เอ ลูกค้าวิ่งหน้าตื่นมาตอนบ่ายสองครึ่ง ถามว่ารับไหม รับเลยค่ะ ตราบใดที่พี่คนขับรถขนส่งคนหล่อยังไม่มาจอดที่หน้าร้านเรา เราก็ยังรับของเข้าระบบได้เรื่อยๆเลย เพราะพอพี่เขามารับปุ๊บ เขาก็จะรับของทั้งหมด ทั้งของที่ส่งก่อนบ่ายสอง และของที่มาส่งหลังตัดรอบแต่ก่อนรถจะมานั่นแหละจ้า สรุปก็คือ รถยังไม่มา เรายังรับได้ สาม. หลังรถไปแล้ว เพิ่งมาถึงร้านปุ๊บ แต่เห็นท้ายรถขนส่งเลี้ยวออกจากซอยไปพอดี ไม่ต้องเศร้าไปนะ เรายังรับของไว้ได้เหมือนเดิม แค่พัสดุชิ้นนั้นจะกลายเป็นเด็กของนิดหน่อย คือต้องรอไปกับรถรอบวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สรุปแบบบ้านๆ มาก่อนตัดรอบไปรอบวันนี้แน่นอน มาหลังตัดรอบแต่รถยังไม่มา ยังทัน ได้ไปรอบวันนี้เหมือนกัน เย้ รถไปแล้ว เพิ่งมาถึง รับไว้ก่อนนะ แต่ได้ส่งพรุ่งนี้นะคะลูกค้า ง่ายๆแค่นี้เลย ทีนี้เราก็บริหารจัดการร้านกันได้เป๊ะๆแล้ว ไม่ต้องปฏิเสธลูกค้าแล้วเนอะอ้อแล้วถ้าใครสนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากเปิดร้านรับส่งพัสดุแบบนี้บ้าง หรืออยากได้กล่องพัสดุราคาโรงงานไปใช้ ก็ทักมาคุยกับครูโอได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด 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 ห้า สาม ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยจ้า